ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้จอมกลับมาอัปเดตแปลงที่ดินทำเลดีพิกัดหนองแคสระบุรีแปลงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่หน้าแปลงติดถนนคอนกรีตแบบนี้ค่ะทุกท่านค่ะแล้วก็ ติดคลองน้ำบรรยากาศดีมากค่ะนะแล้วก็เราขายราคาถูกมากค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินเฟสนี้ของเราทำเลดีมากค่ะทุกท่านหน้าแปลงติดถนนคอนกรีตแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ตรงข้ามกันก็จะมีคลองน้ำใสร่มเย็นมากค่ะนะคะที่ดินหน้าแปลงติดถนนคอนกรีตอยู่ต้นชุมชนทางเข้าชุมชนแล้วก็คือไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่หน้าแปลงแล้วเราขายถูกมากค่ะทุกท่านค่ะ 750,000 บาทต่อไร่เรายก4ไร่ค่ะย้ำค่ะ 750,000 บาทต่อไร่เรายก4ไร่ค่ะทุกท่านค่ะนะคะ สำหรับท่านไหนที่จะซื้อเพียง2ไร่นะคะก็ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทต่อไร่สำหรับการซื้อยก2ไร่เนาะที่ดินชุดนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากค่ะนะคะเนื่องจากว่าเข้ามาจากถนนทางหลวงชนบทหรือว่าถนนเศรษฐสัมพันธ์ถึงหน้าแปลงของเราตรงนี้เพียงแค่120 เมตรค่ะนะคะอยู่ใกล้ตัวตลาดหนองแคนะคะเพียงแค่ประมาณ4กิโลนะคะใกล้เทศบาลหนองแคก็ประมาณ4กิโลค่ะนะคะตรงข้ามกันใกล้ๆก็จะมีโรงเรียนหนองตะเข้หรือว่าวัดหนองตะเข้ค่ะทุกท่านค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าอยู่ในชุมชนอยู่ใกล้ชุมชนและเราขายราคาที่ถูกมากค่ะนะคะ4ไร่เพียง3ล้านนะคะท่านสามารถสดหรือว่าแบ่งจ่ายได้ค่ะนะคะเฉลี่ยต่อไร่เพียง 750,000 บาทนะคะ สำหรับท่านที่ซื้อ2ไร่จะอยู่ที่ 780,000 บาทต่อไร่นะคะพิกัดหนองแคสระบุรีค่ะเป็นที่ดินที่หน้าแปลงติดถนนคอนกรีตแบบนี้แล้วก็เข้ามาจากทางหลวงแผ่นดินนะคะถึงหน้าแปลงเพียงแค่120 เมตรค่ะทุกท่านค่ะนะคะ ที่ดินทำเลดีหนองแคสระบุรีนะคะท่านค่ะราคาเบาๆเงื่อนไขง่ายๆแบ่งจ่ายได้นัดหมายเข้าดูที่ดินด่วนๆ 062-157-4449 062-157-4449